มาทำอะไรลูก ออกัสมาทำอะไรครับ
เออมาเลือกขนม ครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไป บริจาควันเด็ก
อ๋อเลือกแล้วอยู่เยอะแยะเลยเนี่ย เลก็มี
ใช่
12ถุงฟรี1ถุงด้วยนะเนี่ยเลเนี่ยได้13ถุง
เหรอ ผมคิดว่า
ดูเดินให้ทั่วก่อน
ผมคิด
นี่ไงออกัสบอกว่าอะไรเนี่ยออกัสอยาก
ใช่ ได้ขนมเยอะ
ได้แล้ว1 อย่างออกัสชอบอันนี้เหรอ
ใช่ มันกินเยอะด้วย
เหรออ่ะเลือกอีกอย่างหนึ่ง ขนมเยอะมาก
เยอะ เป็นล้านชิ้น
โอ้โห ฝั่งนี้ก็มี นี่มัดเมโล่กัน ที่ออกัสชอบกิน
เหรอ
มีแถมด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเป็นขนมแบบประมาณอย่างนั้นแหละลูก
ไม่หนู
ไปเอาเลไหมล่ะ
ไม่หนูรู้แล้วว่าจะเอาอะไร
เอาเลไหม
เดี๋ยวขอหาก่อน
มันมีแถมไงมันได้เยอะดี เนี่ยแถม1ถุงอันนี้ก็แถมเทสโต้
แต่ห นูชอบกินอันนี้ เอาอันนี้
อ๋อ
มันเป็นรสชีส
อันนี้ไม่ได้แถมนะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร
แต่ไม่ได้ให้เธอกินนะเอาไปให้โรงเรียนนะ
อืม
ได้เอาที่หนูชอบกินใช่ไหมครับไปจ่ายตังค์
ได้ ปังหิมะ